มึงรู้ป่ะเขาบอกว่าเวลาชอบใครอ่ะ เขาบอกให้มึงแน่ใจก่อนแล้วมึงค่อยจีบเขาดีๆแน่ใจยังไงอ่ะก็อย่าไปทำให้ใครใครเขาเจ็บสีสัว เพราะอะไรรู้ป่ะ คนบางคนอ่ะเขาก็อินกับความรักมากเลยนะเว้ย บางทีไปเจอคนที่เขาไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วพอ พอมันจบไม่ดีอ่ะมันก็ผูกใจเจ็บแล้วไปสร้างปมในใจให้เขา เข้าใจป่ะ บางทีอ่ะแน่จะจีบใครก็ดูดีๆก่อนแน่ใจนะบางทีแกจีบเขาไปแล้วอ่ะ วันนี้แกชอบนะแต่พอเวลาผ่านไปอ่ะ สัก สองสามอาทิตย์อ่ะหรือเดือนหนึ่งอ่ะแกไปรู้นิสัยเขาจริงๆบางที แกอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะพอแกไม่ชอบแล้วเนี่ยบางทีเขาจะชอบแกแล้วตอนนั้นนะแต่แกเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย มันก็ มันก็เป็นเส้นทางที่เรียกว่า ทุกเส้นทางก็ต้องมีคนเจ็บไป แล้วเราก็ต้องยอมรับผลของมันเพราะว่า ทุกการอกหักอ่ะจะมีคนเจ็บ แล้วก็มีคน move on